เนี่ย
อ่ะถ่ายละ
รีเจอร์ก่อน น้องทำงาน
ปัญหาของ mini drone ตอนนี้ก็คือนะครับไอไฟที่กระพริบเนี่ย บ่งบอกถึงว่า มีการสื่อสารระหว่างโทรศัพท์ กับไอตัวเครื่องบินอยู่แต่เมื่อไหร่ที่ไฟความถี่เนี่ยมันลดลงเนี่ยมันหมายถึงว่าการสื่อสารนะช้าลง จะสังเกตได้ว่าเวลาเราเร่งเครื่องเนี่ย มันมีจังหวะบางจังหวะที่ทำให้การสื่อสารมันช้าลงนี่แหละคือปัญหาในตอนนี้ คาดว่าอาจจะเกิดจากสัญญาณรบกวนของมอเตอร์ หรืออะไรสักอย่างเฮ้ยแต่มันก็ดีนี่หว่า
เดี๋ยวลองใหม่ผมเอานิ้วไปจิ้มมันลอง
มาสัญญาณเริ่มช้าลง การสื่อสารเริ่มช้าลง
มันไม่ยอมขึ้นนะพี่แก้ว ผมจะเร่งแรงๆกันนะเอาลุบลุบลุบ
มังกรมึงพูดแทนกูหน่อยดิแบบที่กูพูดเมื่อกี้กูพูดไม่ได้
อ่ะ ก็พูดไปแล้วถูกแล้วนี่
แก้วแบนหมด
ใช่ใช่ใช่แบตหมดถ้าแบตหมดมันจะ
โอเค
โอเคจบเลยจบข่าว